สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวหัวใจสีเขียว วันนี้มาเจอกับดาบปานอีกครั้งครับ วันนี้เป็นต้นมะริด นี่ มะริดของเรา ต้นนี้จะอยู่ประมาณ 3 เดือน แล้วก็มีต้นเล็กด้วยนี่ ต้นเล็กนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1 เดือน ครับ นี่กล้ามากับมือ แต่จะมีปัญหาอยู่คือนี่ครับเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใครๆรู้ก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ยอดแขะ สงสัย น่าจะติดเชื้อ นี่ มีด้วยกัน 3 ต้นเลย เสียหาย ก็คือของเขาจะแข็ง แข็ง แล้วก็แห้งไปเลย แห้งไปเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพื่อนๆดูถ้า รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เสียหายไป 3 ต้น ต้นนี้ตอนเอาลงดินนะคือ รากขาด ที่แรกคิดว่าจะไม่รอดรากขาด พอลงไปก็โอเครอด แต่ต้นที่ ยอดเสียนี่คือ ปกติ แต่พอโตขึ้นมาแทงขึ้นมาแล้วก็แห้งไป เพื่อนคนไหนรู้สาเหตุ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ และยังเหลืออีกตัว อีก 2 ต้น ที่ยังไม่แตก ส่วนต้นนี้รากเน่า โคนรากเน่า ก็ถอนขึ้นมาทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ลงใหม่ แต่ก็ยัง ดูอาการอยู่ ว่าจะเป็นยังไง แต่รากเขาก็ ถือว่าขาวอยู่ ต้นนี้ ยังไงก็
ต้นอะไรครับพี่
ต้นมะริดครับ
อะไร
<laughs> ต้นมะริด
มะลิ
ครับ
เป็นยังไงมะลิ
<laughs> เป็นไม้ป่าไม้ป่าเป็นลูกก็กิน
อ๋อ
กินมีผลกินผลกินผลสุกอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าโตช้า <laughs> พ่อไปจะเสียหาย3ต้น
พี่ไปเอามาจากไหน
ไปซื้อมาครับซื้อมาจากบุพรเขา พอดีเพื่อนบ้านเขามา สอบถาม ว่าต้นมะริด เป็นยังไง บางคนก็ยังไม่รู้ว่าต้นมะริดเป็นยังไง เพราะคนไม่ศึกเขาไม่ศึกษาเขาไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ต้นนี้เอามาก็ แทงยอดไปนี่รอบสองแล้ว นี่ ยอดรอบสองแล้ว นี่ สวยงามสวยงามแต่ต้องดูจะยาวครับ ว่าจะ เป็นยังไง เราจะ ลองเลี้ยงไว้สัก 4-5 เดือน หน้าฝนเราจะเอาลงแปลงเราลง ไร่เรา ครับวันนี้ ก็ ดาบปานครบ จบเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆใครรู้ว่าต้น เป็นเพราะอะไรถึงแห้ง อย่างนี้ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ